แม่นจริงสามงวดติดล่าสุดหกหนึ่งเข้าเต็มๆนะครับก็สำหรับเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เมตตานะครับสถิติตอนนี้ก็แม่นมาแล้วสามงวดติดๆนะครับแต่สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมพาไปรับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ตัวเลขนะครับที่ผมนำเสนอไปก็มีแค่ชุดสามตัวสองหางนะครับงวดที่ผ่านมาให้เป็นหมายเลขห้า หก หนึ่งแล้วก็ห้า เก้า หนึ่งนะครับหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะครับผมให้ไปสองหางนะครับเป็นตัวเลขชุดสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมาก็ไปเข้าชุดสองตัวล่างนะครับเป็นหมายเลขหกหนึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระเอกของช่องแล้วนะครับสำหรับเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เมตตาก็ถือว่ามาต่อเนื่องนะครับก่อนในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะครับมาสดๆร้อนๆครับเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เมตตาครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับซึ่งแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอเหมือนเดิมครับก็จัดทำขึ้นเป็นแค่แนวทางนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไป พร้อมๆกันครับ ผู้ชมนะครับดูแล้วแวบแรกนะครับมีตัวเลขไหนในหัวบ้างนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับตัวเลขชุดแรกนะครับที่ผมได้แวบขึ้นมานะครับในใจก็เป็นหมายเลข หกสามหนึ่งนะครับ หกสามหนึ่งระหว่างหกสามหนึ่งแล้วก็หกแปดหนึ่งนะครับหมายเลขสามกับหมายเลขแปดดูมันจะมีหัวกลมๆนิดนึงนะครับหกสามหนึ่งแล้วก็หกแปดหนึ่งนะครับก็แต่ถ้าเราจะลองเจาะลึกให้มากกว่านี้นะครับก็เส้นลายนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ทราบว่าจะมองเห็นเป็นตัวเลขไหนอย่างไรกันบ้างนะครับก็สำหรับงวดนี้นะครับเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เมตตาก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่แปลออกมาได้ยากแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับหรือว่าสมาชิกทางบ้านนะครับดูแล้วมองเห็นเป็นตัวเลขไหนอย่างไรหรือว่าเป็นตัวเลขตรงตรงกับเลขในใจอยู่แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวตอนนี้แอดก็มองออกมาได้มีหลายตัวนะครับถ้าเราจะแปลตัวเลขเยอะไปหน่อยก็ยากที่จะการนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่าตัวเลขเยอะเราก็จะเลือกไม่ถูกนะครับแต่ผมตอนนี้นะครับผมก็มีตัวเลขในใจแค่ ชุดสามตัวสองหางนะครับก็สำหรับตัวเลขนะครับที่ชอบส่วนตัวนะครับตอนนี้มีหมายเลข หกสามหนึ่ง หกแปดหนึ่งแล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ขอกันไว้ให้อีกชุดหนึ่งนะครับเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันนะครับกันไว้ให้เป็นหมายเลขเก้าสามหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผู้ชมดูแล้วตัวเลขก็เยอะไปหน่อยนะครับก็จะอาจจะลงทุนเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยเน้นให้ไปนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับแว็บแรกที่มองได้ก็มีหมายเลขหกสามหนึ่งแล้วก็หกแปดหนึ่งเท่านี้นะฮะ ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับก็ถ้าหากรับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้ครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันครับคลิปนี้ผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นครับก็ขอให้ทุกคนนะครับจงโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ